ค่ะก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็กราบงามๆให้กับคสช.นะคะ คืนความสุขให้กับประชาชน แยมรู้สึกว่าตั้งแต่มีคสช.เข้ามานะคะแยมรู้สึกว่าแยมมีความสุขมากเลยอะค่ะรู้สึกประทับใจกับการบริหารการพัฒนาบ้านเมืองกับทางคสช.นะคะรู้สึกปลาบปลื้มเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะรู้สึกดีชีวิตรู้สึกมีค่าขึ้นเรื่อยๆอะล่ะค่ะ ก็ ทำให้รู้ว่า เออเครื่องซักผ้าเนี่ยมันไม่ได้หากันมาง่ายๆนะคะต้องคนที่มีหน้ามีตาคนเออ ระดับกลางขึ้นไปอะค่ะถึงจะมีเครื่องซักผ้าได้นะคะทำให้รู้ว่าการเป็นคสชเนี่ยสามารถใส่พานาไรได้นะคะแล้วก็ ทำให้รู้ว่า <coughs> ราคายางโลละ80-90เนี่ยไม่ดีเท่า4โลร้อยนะคะก็รู้สึกว่า ภัยแล้งมันก็กำลังจะมาถึงนะคะแล้วคสช.เขาก็แบบประมาณว่า ให้แก้ปัญหาโดยให้ประชาชนนะคะงดการสาดน้ำนะให้มาเป็นแบบว่าปะพรมเอาอะไรแบบนี้รู้สึกดีมากเลยค่ะจริงๆเพราะที่ผ่านมาเวลามันสาดน้ำน้ำเข้าหูค่ะเป็นถุงน้ำหนวกอ่ะรู้สึกว่ามันไม่ดีไม่ชอบให้สาดน้ำเลยจริงๆนะคะแป้งเปิ้งอย่างเงี้ยไม่ต้องมาปะ ตากุ้งยิงหมดแล้วน้ำก็ไม่ต้องมาสาดสาดทีไรรถเสียหลักล้มหัวทิ่มหัวคอมเมนตีลังกาแปดตลบเลยค่ะรู้สึกขอบคุณกับคสช.มากเลยค่ะที่รู้สึกว่า มันมีภัยแล้งเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยทำให้ทางคสช.ได้โชว์ power อะค่ะโดยการแก้ปัญหาโดยการ สงกรานต์นี้ห้ามสาดน้ำ จริงเพราะว่าสาดน้ำเนี่ยปุ๊บถนนเปียกไง พอถนนเปียกปุ๊บ การจราจรลื่นอีกแล้วคนเมาใช่ไหมเออสาดตุ้มเนี่ยเปียกปุ๊บเมาหัวทิ่มถลอกปอกเปิกมันมีการสูญเสียเยอะอะค่ะ ก็เห็นด้วยกับทางคสชนะคะปะพรมเอาก็ปืนฉีดน้ำจิ้ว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 ไล่ฉีดกันก็ได้อะไรเงี้ยมันข้นมันเลยค่ะนึกว่าอยู่ในพวกแบบว่า เออ สมรภูมิเดือดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งแบบเอาเราก็สร้างสีสันโดยการเล่นน้ำเนาะเราก็เออจัดแบ่งม็อบอะไรประมาณนี้เพื่อเราไม่มีน้ำที่จะให้เล่นสนุกเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมคะเราใช้ปืนฉีดน้ำแล้วก็คิดอีกฝ่ายเป็น อาจจะเป็นม็อบนู่นนี่อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็น ทหารอะไรเงี้ยไล่ยิงกันจิ้ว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 สนุกนะคะปะแป้งก็คิดว่าเป็นระเบิดไหนหนาก็ได้กำแป้งไปแล้วก็ปิ้วปลาสนุกนะคะก็ขอบคุณคสชมากเลยที่คืนความสุขให้กับแยมอีกครั้งรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ